สวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะฮะ ก็วันนี้ Limbo EP สุดท้าย ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ไปรับชมกันได้เลย เอ๊ะ เดี๋ยว แต่ก่อนไปฝากคนละ1ไลค์1แชร์1 sub ด้วยนะฮะ ก็ EP ที่แล้วเราติดตรงนี้นานชิบหายวายวอด มาวันนี้เราได้รู้เทคนิคแล้วก็ชิวๆฮะ เอาแล้วทำไมมันติดแต่ปืนข้างล่างล่ะ เออ เกือบ รอฮะ กระโดด อึ๊บ เนี่ย รออีกรอบนึง รอกัน รอกัน เนี่ย ระดับเซียนเขาทำอะครับ โอเค แล้วก็รอบสุดท้าย ปืนพังแล้วเราก็กระโดดข้ามไปแบบ เสียวตกชิบหายเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมันมีสองทาง ไหนลงไปดูข้างล่างดิ อ๋อ จากการคำนวณด้วยเซลล์สมองอันน้อยนิดนะ เราต้องเอากล่องอันนี้ขึ้นไป ซึ่งวิธีการเอาขึ้นไปนั้น เราก็ต้องลากกล่องอันนี้ไปไว้ตรงข้างบนสุดนี้นะฮะ แล้วก็ speedrun ลงไป แล้วก็อย่าไปเผลอเหยียบปุ่มล่ะ แล้วก็ รีบกระโดดขึ้นไป อึ๊บ เออ นั่นแหละ นึกว่าจะกระโดดไม่ถึงอะ แค่นี้ฮะ แล้วก็เอากล่องอันนี้ขึ้นมาได้แล้ว เราจะดันขึ้นไป แล้ว หลังจากนี้เอาไงต่อ ตรงนี้กระโดดไม่ถึง เอาเป็นว่าขออนุญาต time skip ไปนะฮะ ตอนที่มันใกล้จะผ่านแล้ว โอเค หลังจากที่ผมตายไปประมาณ100กว่ารอบก็ ตอนนี้ผมได้บรรลุแล้ว ว่าตรงนี้มันผ่านไง ขั้นแรก ทำ step เดิม เอากล่องอันนี้ขึ้นไป ดันไป ดันให้สุดแล้วก็รีบวิ่งลงมาแล้วก็แบบ ปีนกล่องอันนี้ ขึ้นไป แล้วหลังจากนั้นก็รอ รอกล่องอันนี้ลงมาแล้วเราก็ดันกล่องขึ้นไป พอดันกล่องขึ้นไปเสร็จปุ๊บ ก็ให้ปีนขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลงบันไดอันนั้น จัดดีๆกัน ปีนขึ้นไป แล้วก็ไปลงบันไดตรงนั้น พอลงบันไดไปปุ๊บ สเต็ปเดิมฮะ ดันกล่องขึ้นไป ดันให้สุดๆนะ เฮ้ย พอดันสุดแล้ว เราก็รีบกระโดดขึ้นไปปีนบันได แล้วก็รีบวิ่งไปเอากล่องอันนั้น ที่กำลังจะลอยขึ้นมาติดข้างบน นี่ แล้วก็สเต็ปต่อไป ลากกล่องมาวางไว้ตรงนี้ จัดดีๆ แล้วก็ลงไปทำเหมือนเดิมเลย อย่าลงเร็วไปอ่ะ เดี๋ยวมันขาหัก โอเค ลากขึ้นไป พอลากขึ้นไปสุดปุ๊บ ก็กระโดด ขึ้นไปปีนบันไดแล้วก็รีบวิ่งไปให้ทันกล่อง แล้วตรงนี้ต้องกระโดดให้ทันด้วย แต่ถ้ากระโดดไม่ทันก็ตายนะฮะ เพียงแค่นี้เราก็ผ่านจุดนรกมาได้ แล้วก็ Welcome to นรกหมายเลข2 ซึ่งตรงนี้ดูเหมือนว่าเราจะต้องใช้ลิฟต์อันนี้นะฮะ ในการเล่นต่อให้มันผ่าน ก็เอาลงมาก่อน อะไรอ่ะ อ๋อ กด นี่ อย่างนี้ วิ่งไปสำรวจดูก่อน เนี่ย ข้างหน้ามีอะไรอีกเปล่าวะ เฮ้ย เกือบแล้ว เกือบแตกแล้ว โอเค ดูเหมือนว่าเราจะต้องเอากล่องลงมานะฮะ ก็สเต็ปลิฟต์เหมือนเดิม เอา กระโดดไม่ติด เอาไป โอเค พอโดนเลเซอร์ปุ๊บรีบลง เรียบร้อย ได้กล่องมาละ แล้วก็ลากไป กันกระสุน เอ้ยเดี๋ยว ก่อนอื่นเราไปสำรวจทางนั้นก่อนดีกว่า ก่อนจะไป ดูซิมีอะไรบ้างตรงนั้น จัดดีๆกัน แล้วก็กดลิฟต์ขึ้น แฮ่แค่นี้ก็ทำอะไรอยู่ไม่ได้แล้วไอ้ปืนโง่ ไหนดูซิมีอะไร อ๋อ มีปุ่มให้กด แล้วกล่องก็จะหล่นลงมา อย่างนี้นี่เอง รู้สึกเหมือนกับว่าจะเจอนรกขุมใหม่ละ แต่ก่อนจะติดนรก ไปสำรวจอีกทางหนึ่งก่อนดีกว่า โอเค แล้วก็ลากกล่องไปกันกระสุนตรงนั้น พอลากมาถึงตรงนี้เราก็ สบายแล้วฮะ ปีนบันไดขึ้นไป หวังว่าจะไม่เจออะไรนะ เกือบแล้วไง โอเค ตรงนี้มีปุ่มด้วย อ๋อ เกือบตายแล้วกู โอเคก็ ลากมาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็วิ่งไปสำรวจอีกทางหนึ่งดิ ว่ามันจะมีอะไรบ้าง ผมหวังว่าจะไม่เจออะไรที่มันเซอร์ไพรส์แบบ อยู่ๆก็ตายอะไรอย่างงี้นะฮะ ขี้เกียจไปติดตรงลิฟต์ใหม่ อ๋อ ไม่เจอเรื่องเซอร์ไพรส์แต่เจอภูเขา ก็ในเมื่อเจอแค่ภูเขาก็กลับดีกว่านะฮะ ผมว่าน่าจะนาน เพราะฉะนั้น ผมขออนุญาต skip ไปตอนที่ก็จะผ่านเหมือนเดิมนะฮะ เพราะ จากที่ผมดูแล้วผมว่าน่าจะติดอีกยาวเลย หลังจากที่ผมติดตรงนี้มาประมาณ 3-4 ปีนะฮะ ก็ตอนนี้ผมได้รู้แล้วว่ามันเล่นยังไง ขั้นแรกก็เอากล่องออกมาก่อน นี่ค่อยๆทำให้มันลอยมา พอกล่องมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็ลากไปไว้ตรงสุดนั่น สุดนี่นี่นี่ไว้ตรงเหล็กนี่ เมื่อเอากล่องไว้ตรงเหล็กนี่เสร็จปุ๊บ เราก็กลับขึ้นไปที่เดิม ที่ตรงนั้นที่ทำให้เรากลับหัวได้นะฮะ พอผมขึ้นมาได้แล้วก็ชิวๆแล้ว ก็ไปเอากล่องตรงนั้นมาก่อนอันดับแรก พอเอาไปเอามามันก็รู้สึกเหมือนง่ายๆ แต่ทำไมตอนแรกผมผ่านไปได้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าเรื่องนั้นช่างมันเถอะ เรารีบลากกล่องไปแล้วก็รีบผ่านจุดนรกกันเลย จุดนรกแค่ตอนแรกที่มาถึงนะ พอรู้ทริคแล้วมันก็ง่ายไปเลย ง่ายจากระดับ hard เป็น easy พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เราก็จัดกล่องดีๆ แล้วก็ เช็ค timing ดีๆ กล่องอันนี้ไว้ตรงนี้ แล้วก็ดู ตอนนั้นโผล่มา แล้วเราก็กดลงแล้วก็รีบวิ่ง speedrun ทันไหม ทันไหม เออ นั่นแหละ ผ่านแล้ว เย้ ผ่านจุดนรกมาได้แล้ว หา แล้วก็มาเข้าจุดที่แบบ งงเป็นไก่ตาแตก ด่านหลังๆมีแต่นรกเหรอวะไอ้เกมเปรตนี่ แต่ก็ช่างเหอะ ก็ ดูกันยังไง อ๋อ ถ้าเปิดแม่เหล็กแล้ววันนี้ขึ้นไปมันก็จะติด แล้วถ้าปิดแม่เหล็กก็จะลงมาสินะ ไหนดูดิ ไปได้ไหม ไปไม่ได้ กล่องนี้ปิดอยู่ ก็เอาเป็นว่า The World รอบนี้รู้ทริคแล้วนะฮะ ติดมาประมาณ 10 นาที ก็คัดเล่นกันอย่างนี้กันครับ โอเค อย่างนี้ได้แล้ว แล้วก็กระโดดไป แล้วก็กระโดดไป แล้วก็กระโดดอีกรอบนึง แล้วก็ผ่านไปแล้ว อีกแล้วเหรอ ไปไงวะเนี่ย ขอใช้เซลล์สมองน้อยนี้คิดแป๊บหนึ่ง อันนี้ไปไงวะ เฮ้ย อ๋อ ดูละ อย่างนี้ รอก่อนแป๊บนึง แล้วก็ขึ้นมา ขึ้นมาพอใกล้สุดแล้ว รีบลง พอลงปุ๊บ รีบกระโดด ถึงไหม ถึงไหม ถึง ผ่านละ เฮ้ย โอ้โห เกือบตาย กระโดด เฮ้ย แล้วก็กระโดด อึ๊บ โอเค ตรงนี้ห้ามโดนไฟนะ โดนไฟก็ตามนั้น ตามที่เห็นเลยฮะ ถ้าโดนไฟ แหม่มเอ้ย หลอดไฟในเกมนี้ไม่น่าไว้ใจสักหลอดเลย ได้กลิ่นความชิบหาย เหมือนกับว่าจะติดอีกยาว เป็นปี เป็นชาติ เป็นศตวรรษ เป็นทศวรรษ ก็สูตรเดิมนะ โทษทีพอดีผมใช้สแตน Made in Heaven ก็เลยไปเร็วแบบนั้น ก็รอบนี้ขอให้ผ่านแล้วกัน โอ้โห เกือบ หลังจากโหลดมาตรงนี้ก็รอ รอ รอแล้วก็โดด แล้วก็รีบโดด เย้ ผ่านแล้ว ติดมาเกือบชั่วโมงกูผ่านแล้ว แม่ครับ ผมทำได้แล้ว แล้วข้างหน้าจะเจออะไรอีกไหม อะไรอ่ะ ฮะ อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยว มีกล่องด้วย กล่องไปทำอะไรอ่ะ ไหนดูดิ เอา เฮ้ย เฮ้ย เอา มีหมดเวลาด้วยเหรอเนี่ย ก็สุดเก่าสุดเดิมเพิ่มเติม มีมีม
1 hour later.
ก็ติดมาเกือบชั่วโมงแล้ว รอบนี้ผ่านให้กูเถอะนะ นะ โอเค timing ดีรอบนี้ต้องกะเวลาดีๆ ลากไป แล้วรีบวิ่ง วิ่ง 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 ทัน โดดไปก็ผ่านแล้ว เย้ ติดมาเกือบชั่วโมงในที่สุดกูก็ผ่านแล้ว ไหนไปส่องดูจุดยากลำบากที่เราเพิ่งผ่านมาดิเวอะ ตายโง่เฉยเลยกู รู้สึกถึงความหายนะ อุ้ย เกือบโดนปืนยิง เฮ้ย รอดได้ไง แล้วก็ตาย เดินอยู่ดีๆก็กลายเป็นกระสือซะงั้น เอาให้สลันไปทำอะไรตรงนั้นอะสลัน สลัน ไอ้สลัน สลันกูตายโง่เลยโอ้ รอบนี้ผ่านนะ โอเค ผ่านแล้ว ผ่านแล้วแหละ นะ ผ่านเถอะนะ ขี้เกียจ นั่นแหละ แล้วตรงนี้ไงต่อ ไงต่อไม่รู้แต่เมื่อกี้เกือบตาย แวบเอาเป็นว่า ข้ามไปเลยแล้วกันตรงนี้ ไม่น่าจะสำคัญอะไรหรอก โอเคผ่านตรงนี้ไปข้างหน้าก็ น่าจะง่ายแล้วล่ะมั้ง มั้งตัวใหญ่ๆเลย โอเค ข้างหน้ามีอะไรอ่ะ ไหนดูซิ กูตาย ข้างล่างมีอะไรอ่ะ อ๋อ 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 อ๋อเฉยๆอ่ะ ไม่รู้หรอก ดูเหมือนว่าจะต้อง ขึ้นไปแล้วกดอันนั้นให้มันได้ มั้ง ก็เอาเป็นว่าข้ามไปตอนผมผ่านเลยแล้วกัน ผ่านเถอะนะ รอบนี้อ่ะ เฮ้ย มีแวว เฮ้ย ผ่านแล้ว เฮ้ย yes ผ่านสักที ติดตรงนี้มาโคตรนาน ตั้งหลายนาทีอ่ะ ตรงนี้ ผ่านแล้วเว้ย เนาะทำไมช้าจังอ่ะ หรือว่า จบตรงนี้แล้วจบเกมเลย ก็ดูมันตีลังกาแบบ slow motion ไปนะฮะ โอ้โห slow เข้าไป slow อีก slow ได้ slow อีก เออเออเอาเข้าไปไม่รีบครับ ผมไม่รีบครับพี่ เชิญพี่ slow ไปเลย อ๋อ อุ้ย ลืมตา เอา ลุกขึ้นมาแล้วไงต่อ อุ้ย ยังเดินได้ต่อ เฮ้ย หรือว่าจะมีด่านต่อไป เป็นไปได้ ข้างหน้ามีอะไรอ่ะ อุ้ย มีสาว เฮ้ย หรือว่ามันจะจบแล้ว ใช่ไหม จบความทรมานแล้วใช่ไหม เฮ้ย Yes จบแล้วเฮ้ย ความทรมานของ Limbo 4 EP นี่ทรมานชีพหายเลย ก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามซีรีส์มานะฮะ ถึงแม้คนดูมันจะน้อย แต่ก็ขอบคุณนะฮะ ที่คอยติดตาม แล้วก็ขอขอบคุณเจไอที่เป็นกำลังใจให้ผมนะ ก็ถ้าอยากรู้ว่าเจไอคือใคร เจไอคือพี่ไอจากช่องไซดีเกอร์ที่เป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดันให้ผมทำ YouTube นะฮะ ก็ไปก่อนนะครับ bye bye กด sub ซะ